ออกแบบจะเมื่อยนิดนึงนะคะ ก็สามารถโยกตามกันได้ด้วยนะคะ
โอเคครับ พร้อมแล้วก็
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เชิญน้องพบกับน้องโบราณอีกครั้งหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าน้องจะมีใครที่ติดนะคะติดใจเสียงร้องชื่นชมในผลงานการร้องของน้องนะน้องจะมีเพจด้วยนะคะเพจส่วนตัวยังไงลองถามได้นะคะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ถึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผไอ้บ่าวเจียงไฮ้จื่อแก้วมาลูน ไอ้กองคนแปะเขียวสุนไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มี เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ถ้าผู้สนีไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ข้าเจ้าบ่เชื่อแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอยขายปลาขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ถ้าผู้สนีไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ข้าเจ้าบ่เชื่อแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอยขายปลาขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย